พูดเรื่องอะไรดีล่ะวันนี้ อัดถี่ไปไหมเนี่ย <laughs> วันละ4คลิปแล้วฮะเดี๋ยวนะ เอาวันนี้แล้วกันมันเป็นข้อมูลที่ตึงๆมาในใจเราอะเพราะว่าเราทุกคนทวินหาความเป็นผู้ใหญ่ถูกไหม คือในความคิดเราอะ ถึง อันนี้คือในความคิดเรานะแล้วแต่ถ้าโต้แย้งมาก็พิมพ์มา เพราะในความคิดเราอะ การเป็นผู้ใหญ่แท้จริงมันไม่มีจริงอยู่จริงหรอกเลย เพราะอะไรอะ เพราะว่าพวกเราอะ ทำตัวเป็นเด็กไม่รู้จะโตอยู่ตลอดเวลาฮะ เพราะว่าการที่บอกว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ไม่ใช่ว่าตัวเองเกิดก่อนหรือว่าตัวเองอายุเยอะกว่าหรือว่าผ่านประสบการณ์มาเยอะนะ สำหรับเราอะถ้าในมุมที่เราคิดนะอันนี้มุมที่เราคิดนะ อยากจะซัดมาก็ซัดพร้อมเสมอ <laughs> เปิดกว้างเสมอ ในมุมที่เราคิดนะการผู้ใหญ่อะ คือเราก็ต้องยอมรับอะฮะคือเราเข้าใจอารมณ์ตัวเองแล้วก็ใช้อารมณ์พวกนั้นอะในทางที่ถูกวิธี หรือว่าตัดสินใจไปแล้วจะทำจริงๆถ้ามีคนมาตอบโต้ตัดสินเราก็ต้องยอม เพราะนั่นสิ่งที่เราเลือกอะ เพราะอย่างเราอะ เราก็พร้อมเสมอนะแต่คนที่จะบวกกับเราไม่กล้าบวก เขาคงจะคิดว่าเอ้ยไอหมอนี่อาจจะพูดจาโกหกตอกลวงตอแหลไปเรื่อยๆก็แล้วแต่นะฮะ ถ้าจะพร้อมคุยแล้วก็พร้อมคุย คุยก็คุยมา เพราะอย่างที่บอกอะการที่เป็นผู้ใหญ่อะมันไม่ใช่ว่าที่เราจะ มีอวดว่าตัวเองมีวุฒิภาวะหรือว่าอวดว่าฉันเกิดมาก่อนฉันอายุเยอะกว่าฉันเข้าใจกว่า มันไม่ใช่อะสำหรับเราอะเราอาจจะเป็นเด็กที่ต่อต้านผู้ใหญ่ก็จริงแต่เรามองแล้ว <laughs> ทุกคนไม่มีทางโตเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่จริงๆอะฮะ เพราะว่าเราอะไม่เคยทำความเข้าใจกับชีวิตอะ ความเข้าใจชีวิตอะ ถ้าเราเข้าใจอะฮะเราจะไม่ทุกข์ กับเรื่องที่เสียไปแล้วหรือว่าจะไม่สุขมากเกินจนเราหลงระเริงกับความสุขนั้นเราจะยึดติด อารมณ์แบบว่าคนรักเคยรักเรามากๆแล้ววันหนึ่งเขาเปลี่ยนไปเราก็จะเสียใจอะฮะหรือว่า เราเคยมีเพื่อนที่ดีแล้วอยู่หนึ่งทะเลาะกันนะฮะ ถ้าเราก็เสียใจหรือว่าการงานที่เราเคยทำแล้วมันทำไม่ได้ <laughs> เราก็เสียใจไปอีกทีนึง นั่นแหละฮะ หรือว่ามีคนมาถูกความชอบเราแล้วเราก็จะงอแงงองแงงไปวันๆนั่นแหละ เพราะอย่างที่บอกเราก็ยอมรับว่าเราก็ไม่ใช่ผู้ใหญ่ 100% เหมือนกันอะเรายังมีความเป็นเด็กอยู่อะ แล้วเราจะไม่หนีละเราจะไม่พูดว่าโอ้ยดูดีว่าเออนั่นนี่นู่นไม่อะกูยอมรับเลยว่ากูยังเป็นเด็กอยู่เพราะกูชอบเล่น <laughs> เพราะเราชอบเล่นไง เรายังติดเล่นอะเรา ตั้งปณิธานไว้แล้วว่าหางานชาตินี้จะไม่หางานแบบที่มันจริงจังเกินไป อยากเป็นวีอย่างเงี้ยเราก็เล่นเรื่อยๆเพราะยังไงเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะพูดเรื่อยๆ เป็นปกติอยู่แล้ว การที่เราปรับปรุงช่องหรือว่าการที่เราไม่ได้ไลฟ์มันไม่ใช่ว่าเราเลิกทำไลฟ์นะเราแค่ รำคาญนะ <laughs> เราแค่รำคาญกับการที่ต้องรอน่ะ นั่นแหละเราต้องรอ ว่าเราอ่ะ จะต้อง รอผู้คนมาตอบแล้วสุดท้ายเราก็อยากจะพูดไอ้ที่เราไม่ได้พูดเพราะว่าบางคนนะฮะพอเราจะอธิบายก็จะมีข้อโต้แย้งของเขาอ่ะ การที่เราทำคลิปอย่างนี้จะได้โต้แย้งกันง่ายๆมากขึ้นแล้วแบบเราจะได้พูดฝั่งเราไปเรียบร้อยก่อน <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็นั่นแหละ เพราะว่าหลังๆนะฮะการที่เราตอบโต้คนอื่นหรือว่าการที่เราว่าคนอื่นอ่ะเราไม่ได้ดูไม่ได้ว่าแค่ตัวเขาเราว่าตัวเองด้วยเพราะว่าเราต้องคิดคำถูกไหมว่าคำนี้มันเจ็บสุดนั่นนี่สุดคนแรกที่ได้รับคือตัวเราเนี่ย พอเป็นตัวเราอ่ะ เราก็จะต้อง <coughs> นั่นแหละเราก็จะเจ็บก่อน หรือว่าการที่เราว่าคนอื่นอ่ะบางทีเราไม่สังเกตนะฮะ ว่าเราก็มีสิทธิ์ทำแบบเขาคนนั้นได้เหมือนกันคนที่ว่าคนที่เราว่า อารมณ์แบบว่าเราโชว์ อีโก้ตัวเองขึ้นมาแล้วก็แบบ โอเค ฉันอีโก้สูงกว่าแกเราซึ่งเราก็เคยเป็นนะไม่ใช่ไม่เคยเป็นแต่เราปรับปรุงตรงนั้นมาได้ด้วยการไม่เอาอีโก้ฮะ หลังๆคือมองมุมกว้างๆอะว่าทำไมคนนั้นเขาถึงเป็นแบบนั้น เพราะบางคนก็มีปมในวัยเด็กของเขาแต่เขาไม่ได้เอามาแก้ เขาเลยชอบตัดสินว่าคนนั้นคนนั้นไม่ คนนั้นคนนี้ไม่ดี เหมือนรีบพูดเขาจะแย่งแกพูดเลยเนี่ยใจเย็นๆ <laughs> เพราะนั่นแหละฮะแล้วเราก็หลังๆอ่ะเราเคยเป็นคนที่กลัวว่าคนจะมองเรายังไงนะ แต่หลังๆพอเราเข้าใจแล้วอ่ะเราก็จะแบบ ช่างแม่งดิ เรื่องราวของเราอ่ะมันเป็นยังไงก็ได้เว้ยมันคือตำนานอ่ะ เล่าเป็นตำนานก็ได้เพราะยังไงอ่ะคนที่เขารู้เรื่องเขาก็รู้เรื่องแค่ไม่กี่คนหรือว่าคนที่เขาเคยเจอก็เคยเจอไม่กี่คน เพราะว่าเราก็ขอบคุณทุกครั้งอะฮะว่าถ้ามีคนมาชมเราหรืออะไรเราเราขอบคุณด้วยความจริงใจ เราไม่เคยจะแซะอยู่แล้วหลังๆอะ <laughs> เราไม่เคยจะแบบ พูดตรงๆเลยนะไม่เคยจะว่าคนด้วยอารมณ์อะอารมณ์แบบใส่อารมณ์เข้าไปว่าคนนั้นไม่ดียังไงคนนี้ไม่ดียังไงคืออันนั้นคือเห็นแค่ข้อเสียของเขาอย่างเดียวใช่ไหม หลังๆอะฮะเราเข้าใจคนเราจะแบบ พูดอารมณ์แบบว่าเอ้ยเขาไม่ดีเพราะว่าเขาเป็นอย่างนั้นอย่าไปเหมารวมเขา เพราะเราอ่ะไม่ใช่ว่าเราไปว่าเขาแล้วเราจะไม่เคยทำแบบนั้น จริงๆแล้วเราก็ทำเหมือนกันนั่นแหละ อย่างเราอ่ะ <laughs> เราก็ เข้าด้านจิตวิทยาเราก็ไปก๊อปคนอื่นมาคอนเทนต์บางส่วน <laughs> นั่นแหละฮะ แต่ว่าเจ้าของช่องเขาบอกแล้วเขาไม่ได้ห่วงคือแค่พูดก็ต้องอย่างนั้นแหละหลังๆเขาก็ตอนนี้เขาไม่ให้แชร์คลิปเราก็ไม่แชร์คลิปแล้วกันเราก็ฟังจากของเขาแล้วก็มาปรับเป็นช่องเราเต็ม 100% แล้วแหละ นั่นแหละฮะ เพราะทุกอย่างอ่ะบางทีอ่ะเราแค่ ยังไงดีอะ เราแค่แบบ ไม่ได้สบตามันจริงๆอะว่าทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นหรือว่าเราคิดว่าคนอื่นน่ะ ไอ้นี่กว่าเราใช่ไหมทั้งที่เราอะแม่งอาจจะแย่กว่าคนอื่นด้วยซ้ำอะ แต่นั่นแหละฮะการโทษตัวเองไม่ใช่ทางออกที่ดีอะหรือว่าการที่แบบเราไอเนี่ย การที่เราแบบ เราคิดว่าเราเป็นคนแย่ในสายตาคนอื่นหรือว่าอะไรคนอื่นนะฮะ เพราะนั่นแหละเราก็แค่ช่วยได้นิดหน่อยอะ ซึ่งการโทษตัวเองไม่ดีอยู่แล้วหรือการโทษคนอื่นก็เหมือนกันมันก็ไม่ดีเราต้องมองว่าทำไมเราถึงไม่ชอบเขาจริงๆเพราะอย่างคนที่เราไม่ชอบเพราะว่าเขาอะ แค่ไม่ได้มุมมองมุมกว้างน่ะเลยไม่ชอบ เอาแค่มุมตัวเองอะทั้งที่เขาน่าจะเป็นคนที่เห็นใจคนอื่นที่สุดแต่ว่าเขากลับเป็นคนที่ นั่นแหละ เป็นนี่ที่สุดน่ะ แต่ว่าเราก็เฉยๆแล้ว เพราะว่าเราเปลี่ยนเขาไม่ได้เปลี่ยนตัวเองเนี่ยแหละ <laughs> ก็เลยประกาศยกเลิกศึกนะฮะขี้เกียจไป แกล้งละมันเสียเวลาน่ะ เพราะว่าไงคนที่มีอีโก้อะ เขาจะไม่รับอะไรทั้งนั้นในเมื่อเขาไม่เคยเจอ เพราะว่า เขาก็แค่มองในมุมเขานั่นแหละ เราก็มองในมุม <laughs> ถามว่าเรามีอีโก้ไหมเราก็มีแหละแต่ว่าเราไม่ได้ใช้เขาเป็นตัวแทนหลักแล้วอะเรามองมุมกว้างกว่านั้นอะ มองว่าเรามีสิทธิ์จะไปเป็นผู้ทำลายก็ได้หรือเป็นผู้สร้างสรรค์ก็ได้นั่นแหละ เพราะเราทั้งหมดคือตัวเราอะฮะ อย่างที่บอกว่าการเป็นผู้ใหญ่อะมันไม่เป็นผู้ใหญ่แท้จริงหรอก เพราะพวกเราอะ ถูกบังคับให้โตเกินกว่าวัยตั้งแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็ เราถูกสอนมาว่าเราจะต้องมีทุกอย่างเท่าที่เราจะมีได้ <laughs> ทั้งที่เราพอกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าหรือว่าเรามองเห็นน่ะ นั่นแหละคือการสำหรับเรานะมันคือการผู้ใหญ่ที่แท้จริงอ่ะ ไม่ใช่ว่าเสียดายจน ลืมดูลืมการใช้ชีวิตหาจนทุกอย่างมันเป็นอะไรที่นี่ การที่มีชีวิตอะคือการที่เราเรียนรู้กับทุกสิ่งฮะ ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาและเรารักทุกอย่างที่เข้ามาได้เหมือนกัน เพราะอย่างที่บอกอะเราจะเป็นผู้ปกป้องได้เราไม่จำเป็นต้องไปหาใครมาปกป้อง เราปกป้องตัวเองได้เพราะเรามีพลังงานนั้นในตัวอยู่แล้ว ขอโทษครับ เราเป็นผู้ทำลายได้เพราะเรามีพลังงานนั้นอยู่ในตัวเราเป็นผู้สร้างได้เราก็มีพลังงานนั้นในตัวทุกอย่างคือหาตัวเองอะฮะ การโตเป็นผู้ใหญ่มันไม่ให้ว่าแบบไปฟังคนอื่นแล้วเราจะโตเป็นผู้ใหญ่ถูกไหม เราแค่ หาตรงกลางของตัวเองเท่านั้นแหละ ว่าเราจะโตเป็นผู้ใหญ่แบบไหนก็เรื่องของเราอะฮะ แล้วก็เข้าใจมัน เพราะบางอย่างอะ ให้คนอื่นมาทำให้ไม่ได้แล้วนะ ถ้าไม่ทำด้วยตัวเองอะ อย่างการโตเป็นผู้ใหญ่หรือว่าการพูดว่าเรามีคุณค่า ทั้งที่คุณค่ามันก็อยู่ในตัวเรา แต่เราให้ค่าสิ่งที่อยู่ข้างนอกมากกว่าข้างในตัวเอง เพราะบางอย่างอะฮะ เรายึดติดโดยไม่ตั้งใจ อย่างเช่น การที่เรายึดติดว่าตรงนั้นน่ะมันเคยดี แล้วสุดท้ายพอมันแตกสลายไปเราก็ทำเป็นคนที่ร้องไห้งอแง มันก็ไม่ใช่ถูกไหม ก็นั่นแหละ <laughs> เราก็เฉยๆแล้วอะ เพราะเมื่อก่อนอะกลัวว่าคนจะมองเราไม่ดีหรือว่ายังไง แล้วหลังๆก็ไม่ได้ไอ้นี่ขนาดนั้นแล้วฮะ เพราะงั้นทุกอย่างมันก็ไหลผ่านอยู่แล้วอะ มันไหลผ่านเราไปทั้งคำชม ทั้งคำว่า ทั้งความสุขความทุกข์มันก็ไหลผ่านไปอยู่แล้วอะ เราแค่ไหลไปตามนั้น <laughs> มีคนมาว่าเรา เราก็ขอบคุณ มีคนมาชมเรา เราก็ขอบคุณ <laughs> อาจจะกวนตีน แต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็แล้วแต่ หลังๆเราก็อยู่คนเดียวได้ก็ปกติ เพราะว่าการที่เจอคนเยอะบางทีมันทำให้เราไม่ได้จัดเรียงตัวเองให้มากขึ้นนะฮะ เพราะเราเป็นห่วงว่าคนอื่นจะมองเรายังไง หรือว่าคนอื่นน่ะจะ รักเราไหมถ้าเราทำแบบนี้ หรือว่าคนอื่นจะ support เราไหม <laughs> เฉยๆกับเรื่องพวกนั้นแล้วอะ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็แค่แบบ ไปตามนั้นนะฮะ ไหลไป ชีวิตก็เหมือนสายน้ำมันน่ะ ไหลไปเรื่อยๆ แค่เราไม่ขวางสายน้ำมากเกินไป เพราะถ้าเรารู้อะ เราจะทำความเข้าใจกับชีวิตและชิลกับมันได้เสมอ พลังงานของจักรวาลก็เนี่ยฮะ ทำให้เรา support ในการเล่นเป็นเราให้ง่ายมากขึ้น ถ้ามันใช้แล้วมันดีก็ดีก็ใช้ไปดิ แล้วยังไงคือถ้ามันใช้แล้วชีวิตมันสบายขึ้นคือจะไม่ใช้ใช่ไหมโอเค ดีมากฮะ ก็ขอตบมือให้คนที่คิดว่ามันใช้แล้วมันไม่ดีมันเวอร์เกินจริงมันอยู่ที่ตัวเรานั่นแหละว่าถ้าเราโฟกัสอะ เราโฟกัสว่ามันใช้ไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้ ถ้าเราโฟกัสว่ามันอยากจะใช้ก็ใช้ก็ใช้ได้ เพราะไงแค่ปรับ mindset อะ mindset เราอาจจะแบบผ่านเรื่องแย่ๆมาแต่ว่าเราไม่ได้แย่ทุกทีนี่ เราเริ่มใหม่จากศูนย์ <laughs> แค่เรามองอะเราอยากเริ่มใหม่ก็เริ่มใหม่ได้ ทำไมจะต้องแบบ fix ตามคนอื่นว่าเอ้ยชีวิตคนเรามันต้องต่อเรานะเดมันต้องทุกข์ก็ทุกข์ตลอด <laughs> fix เหรอ fix เหรอ นะฮะด้วยความกวนตีนของเรานั้นก็อย่างเงี้ยแหละก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสวัสดีครับ